หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรม Packet Tracer เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำใบงานที่ หนึ่ง กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ Google Classroom รายวิชาก่อนนะครับ ก็มาที่หัวข้อใบงานการทดลองนะครับ ก็มาที่นี่นะครับ Lab หนึ่ง DHCP and Static IP Address แล้วเราก็ดูรูปกันก่อนนะครับ นี่คือรูปที่เราจะต้องต่อกันนะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตัว แล้วก็มีสวิตช์สี่ตัว แล้วก็เครื่อง พี ซี อีก สิบ ตัวนะครับ ตามนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันดูนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Packet Tracer ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ต่อเลยครับ เริ่มจากสวิตช์ก่อนแล้วกันนะครับ เลือกสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเบอร์ สองเก้าห้าศูนย์ขีดยี่สิบสี่ วางลงไป สี่ ตัว แบบนี้ จากนั้นเราจะต้องทำการต่อสวิตช์ทั้ง สี่ ตัวเข้าเป็นเครือข่ายเดียวกัน ก็มาเลือกที่ Connection นะครับ ก็จะมี Connection หลายตัวเลยนะครับ เราจะใช้สายแลนตัวนี้ครับ สีดำ อันนี้ก็คือสายแลนแบบต่อตรงนะครับ ตัวนี้เป็นสายแลนแบบต่อไขว้นะครับ ทีนี้วิธีการต่อเราจะใช้สายตัวไหนนะครับ ก็ให้จำเอาไว้เลยนะครับ ว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ชนิดเดียวกัน เราจะใช้สายไขว้ ถ้าเป็นอุปกรณ์ต่างชนิดกัน เราจะใช้สายตรงนะครับ ณ ที่นี้เราจะใช้สายไขว้นะครับ กดเลยนะครับ เลือก Fast Ethernet พอร์ตไหนก็ได้นะครับ ณ ที่นี้ผมเอาพอร์ต ศูนย์หนึ่ง ต่อเข้ากับ ศูนย์ยี่สิบสี่ นะครับ ศูนย์ทับยี่สิบสี่ นะ อ่า อันนี้ก็ ศูนย์หนึ่ง ทับยี่สิบสาม นะครับ ศูนย์หนึ่ง ทับยี่สิบสอง แบบนี้นะครับ สังเกตจะมีจุดสีส้มกระพริบอยู่นะครับ ก็คือมันยังไม่พร้อมใช้งาน ถ้าพร้อมใช้งานมันจะเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่มันจะเป็นสีเขียวนะครับ ระหว่างรอเรามาต่อ พี ซี ได้เลยนะครับ มาที่รูปนี้นะครับ End Device เลือก Generic นะครับ เอามาวาง สี่ ตัว อ่า นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการต่อสายแลนนะครับ ของ พี ซี สี่ ตัวนี้เข้ากับสวิตช์ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มาที่สายแลนนะครับ ตอนนี้เราจะใช้สายตรงนะครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์คนละชนิดกันนะครับ คลิกที่ พี ซี แล้วก็เลือก Fast Ethernet นะครับ ห้ามเลือก อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ ต้องเลือก Fast Ethernet นะครับ แล้วก็ต่อสวิตช์รูไหนก็ได้ครับ ณ ที่นี้ผมก็เอารู ศูนย์ทับสอง แล้วกัน ต่อไปเรื่อยๆครับ ศูนย์ทับสาม ไปเรื่อยๆ ศูนย์ทับสี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ศูนย์ทับห้าโอเค อ่ะสมมติเราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเป็นสีเขียวนะครับ ต่อแบบนี้แล้วก็จะเป็นระบบเครือข่ายนะครับ อันนี้เป็นการต่อทางกายภาพนะครับ แต่มันจะยังไม่เจอกันนะครับ มันจะยังคุยกันไม่ได้ มันมันจะยังส่งข้อมูลกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ ไอ พี address นะครับ ให้กับ พี ซี สี่ ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาใส่ ไอ พี address กันนะครับ ซึ่งการที่เราจะใส่ ไอ พี address มันทำได้ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือแบบ static ก็คือ เราจะต้องกำหนดค่าให้ให้มันเองนะครับ กับอีกวิธีที่ สอง ก็คือวิธี DHCP เราจะใช้เซิร์ฟเวอร์เป็นตัวแจกให้นะครับ ณ ที่นี้เราจะทำแบบ static ก่อนนะครับ ก็ ทำทำเลยนะครับ ตามนี้เลย มาที่ พี ซี สี่ นะครับ กดเข้าไป มาที่ เมนู Desktop มาที่ ไอ พี configuration เราก็ใส่ ไอ พี address เลยนะครับ เราจะใส่ ไอ พี address เป็น ไอ พี private นะครับ ก็คือจะขึ้นต้นด้วย หนึ่งเก้าสองจุด หนึ่งหกแปด จุดหนึ่งจุดหนึ่งอ่า ตามนี้นะครับ Subnet mask ก็เป็น สองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าจุดศูนย์ นะครับ ใส่แค่แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็กากบาทเลย ทำทั้งหมดเลยนะครับ Desktop ไอ พี configuration หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดหนึ่งจุดสอง นะครับ อ่านะครับ ไอ พี address ของเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หรืออุปกรณ์เครือข่ายนะครับ ในวงแลนเดียวกันเนี่ย มันจะห้ามซ้ำกันนะครับ ไอ พี address ของอุปกรณ์ห้ามซ้ำกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็เลยใส่เป็นเบอร์สองเข้าไปนะครับ Subnet mask นี้ใช้เบอร์เดียวกันได้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิด ทำทุกตัว อันนี้เป็นจุดสามนะครับ Subnet mask ตัวเดียวกัน อ่า อ่า เท่านี้ครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว สี่ตัวนี้เราใส่ ไอ พี address เป็นแลนวงเดียวกันแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบกันว่ามันสามารถคุยกันได้ไหม โดยการใช้คำสั่งพื้นฐานที่สุดก็คือคำสั่ง ping นะครับ สมมุติว่าผมจะลองใช้คำสั่ง ping จากเครื่อง พี ซี ศูนย์สี่ ไปเครื่อง พี ซี เจ็ด นะครับ ping จาก พี ซี สี่ ไป พี ซี เจ็ด นะครับ จะทำยังไง ก็มากดที่ พี ซี สี่ นะครับ แล้วก็ที่หน้าเดสก์ท็อปจะมี โปรแกรม Command Prompt นะครับ กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ไปเลยครับ ping นะครับ ping วรรคตามด้วยหมายเลข ไอ พี address ที่เราต้องการจะทดสอบนะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้ว enter นะครับ ถ้ามันขึ้นด้านหลังว่า ที ที แอล เท่ากับ หนึ่งสองแปด สี่อันนี้แสดงว่ามันคุยกันได้นะครับ มันเจอนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ loss นะครับ อันนี้ก็คือได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง ping กลับแล้วกัน ลอง ping กลับดูนะครับ พี ซี เจ็ด ไป พี ซี สี่ นะครับ ก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับ Command Prompt ใช้คำสั่ง ping วรรค หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าจุดหนึ่งจุดหนึ่งเป็นของ พี ซี สี่ แล้วก็ enter เข้าไปนะครับ ก็เจอเหมือนกันนะครับ ที ที แอล เห็นไหมครับ หนึ่งสองแปด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ loss อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ พี ซี ห้า ลอง ping ไปที่ พี ซี หก ดูนะครับ ก็ Command Prompt เหมือนเดิม ping จุดหนึ่งจุดสามนะครับ อ่า ลอง ping ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่า ไอ พี address แบบ static นะครับ ทีนี้ในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเราอยู่ในองค์กรอยู่ในหน่วยงานที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เยอะแยะมากมายเลยเป็นร้อย เป็นสองร้อยนะครับ เราจะต้องมาทำแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก็เลยจะมีอีกเทคนิคหนึ่งซึ่งง่ายกว่านะครับ เขาเรียกว่าเทคนิค DHCP นะครับ ซึ่งเราจะต้องมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องทำหน้าที่เป็น DHCP นะครับ ณ ที่นี้ผมจะเอาเครื่องคอมพิวเตอร์มาใส่นะครับ ก็มาที่ End Device เหมือนกันนี่แหละนะครับ แล้วก็มาเลือก Generic ตัวที่สองนะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็ต่อสายแลนนะครับ ต่อสายแลนนะครับ เราต่อสายตรงนะครับ เพราะว่าสวิตช์ต่อเข้ากับเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันคนละชนิดกัน เราก็สามารถต่อสายตรงได้นะครับ อ่า อ่ะ แบบนี้นะครับ จากนั้น อ่ะ เดี๋ยวเราลองเอา พี ซี ว่างเปล่ามานะครับ พี ซี ว่างเปล่ามา สามตัวแบบนี้ สามตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อสายรอเลยนะครับ สายตรง จะต่อเข้าพอร์ตไหนก็ได้นะครับของ Fast Ethernet นะครับ อ่า โอเค จากนั้น อ่า เมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับ อ่า ที่เครื่องที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เราจะต้องไปตั้งค่าให้มันนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปมาที่ Desktop แล้วก็ ไอ พี Configuration เราจะต้องใส่ ไอ พี address ให้กับเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ ก็ใส่เป็นสมมุตินะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองห้าสี่ แล้วกัน เอาเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อ่า แค่นี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ เมื่อเราใส่ ไอ พี address ให้กับเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องมาตั้งค่า DHCP นะครับ ก็มาที่เมนู config ก็จะมีบริการทางเซิร์ฟเวอร์เยอะแยะเลยนะครับ เรามาเลือก ดี เอ็น เอส นะครับ แล้วเรา อ๋อผิดครับ เรามาเลือก DHCP นะครับ DHCP นะครับ แล้วก็มาเลือกเลยครับว่าเราจะต้องการแจก ไอ พี address ตั้งแต่หมายเลขอะไรนะครับ อันนี้เราจะแจกตั้งแต่หมายเลข สิบ นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสิบ ครับ ไปอีกสมมติอ่ะสองร้อยเบอร์นะครับ ก็คือมันจะแจกตั้งแต่เบอร์ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไปเรื่อยๆ จนถึง สองร้อย นะครับ อ่า ส่วน Default Gateway ถ้าเราอยากให้มันต่ออินเทอร์เน็ตได้เราเราก็จะต้องใส่นะครับ แต่ณที่นี้เราจะยังไม่ใส่นะครับ เราแค่ต้องการจะทดสอบดูว่ามันแจก ไอ พี มาให้เราได้ไหม แล้วมันส่งข้อมูลกันได้ไหมนะครับ ผมก็ กดกากบาทเลยนะครับ ทีนี้อ่ะมาดู สาม เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้จะรับ DHCP ได้อย่างไร เราจะต้องไปทำอย่างนี้นะครับ กดเข้ามา แล้วก็มาที่ Desktop ไอ พี Configuration แล้วมาเลือก DHCP มันจะรอนะครับ อ่า ปึ๊บ พอมันบอกว่า DHCP request successful เห็นไหมครับ มันก็จะได้มาเลยเป็นเบอร์สิบ เห็นไหมครับ เบอร์แรกเลยนะครับ เพราะมันจะแจกตั้งแต่เบอร์สิบ เห็นไหมครับ อ่า แค่นี้เอง ตัวที่สองเหมือนกัน เหมือนเดิมครับ DHCP รอสักครู่หนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหมเป็นเบอร์สิบเอ็ดเข้ามาละนะครับ อ่า ปึ้ง เป็นเบอร์สิบสองนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราต้องมาทดสอบโดยการ ping เหมือนกันครับ สมมุติว่าผมจะเอา พี ซี สี่ นี่แหละ มา ping หา พี ซี แปด ว่ามันจะได้ไหมนะครับ ก็มาที่ พี ซี สี่ นะครับ ใช้ command prompt ใช้คำสั่ง ping หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด พี ซี แปด มันจะเป็นเบอร์สิบใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็ใส่เบอร์สิบ แล้วก็ enter เข้าไป เห็นไหมครับ มันจะขึ้น ที ที แอล เท่ากับ หนึ่งสองแปด อย่างนี้ก็แสดงว่ามันเจอกันแล้วนะครับ นะ ส่วนตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ลอง ping หาเบอร์ห้าแล้วกัน เบอร์ห้าก็คือเป็นจุดสองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ enter เห็นไหมครับ ได้แล้ว อ่า ได้แล้ว ทีนี้ ในกรณีไม่ได้จะเป็นยังไง ในในกรณีไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดู ping ก็ ping เป็นเบอร์อื่นที่มันไม่มีอยู่ในเครือข่ายนะครับ จุดหนึ่งจุดห้าสิบแล้วกันนะครับ ซึ่งมันยังไม่มีนะครับ เรายังไม่ได้ gen ให้ มันก็จะขึ้นช้านะครับ แล้วมันจะเขียนว่า time out นะครับ require time out อ่า เห็นไหมครับ time out แบบนี้ก็คือไม่ได้ อืม ไม่ได้ เห็นไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ loss เห็นไหมครับ ไม่ได้ เห็นไหมอ่า ทีนี้ในกรณีต่อไป อย่างตัวนี้คือจุดหนึ่งใช่ไหมครับ สมมติว่าผมจะใช้ พี ซี เก้า ping ไปหาจุดหนึ่ง แต่สมมติว่าถ้ามันมีปัญหาเช่นสายขาด เออ เช่นสายขาด สายมีปัญหา ผมก็เลยจะลองถอดออกนะ ถอดสายออกปึ๊บอย่างนี้นะ แล้วลอง ping ดูนะครับ มันก็จะไม่เจอนะครับ อ่า ก็ใช้ command prompt ping ไปที่เบอร์หนึ่งเลย ping นะครับ enter เข้าไป เห็นไหมครับ มันก็จะไม่เจอนะครับ เพราะว่าสายมันขาดหรือสายมีมีปัญหา เพราะนั้นคำสั่ง ping จะเป็นคำสั่งเบื้องต้น เวลาที่อยู่ดีๆ เครื่องคอมพิวเตอร์เรามันใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ ปกติมันใช้ได้มาตลอดเลย แล้วอยู่ดีมันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องทำการตรวจสอบโดยใช้คำสั่ง ping นี่แหละครับ เป็นคำสั่งเบื้องต้นนะครับ ไปทีละชั้น ไปทีละเส้นทางไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะพบจุดที่เป็นปัญหาเองนะครับ อ่า นะครับ อ่า ก็ไม่เจอเนาะ อ่า ผมใส่เข้าไปคืนก่อนนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน ก็จะให้นักศึกษาทำเองนะครับ ก็คือใส่เข้าไปอีกสามอันนะครับ แล้วก็ต่อสายให้เรียบร้อยต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ เราให้สามตัวนี้นะครับ รับ DHCP มาจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ให้ทำแล้วก็ทำมาส่งผมนะครับ ส่งไฟล์มานะครับ อันนี้ก็รอให้มันเขียวทั้งหมดก่อนเนาะ เออ นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับ Lab หนึ่งนะครับ ในเรื่อง DHCP and Static IP Address นะครับ ก็ไปลองทำดูนะครับผม